อยาก <laughs> ใช่อยากเรียกอุ้ยเสียงอะไรมาดังตุ๊บ
นี่ไงเสียงอันนี้ไง
อ๋อเสียงไอ้ตัวมาอีกแล้วเจอกันอีกแล้ว
ไม่ อยู่ใกล้หรอกนะกลัว
อุ้ยคู่แฝด
ได้แล้ว อุ้ย ไม่เอาไม่ต้องมาเดินด้วยแล้วเนี่ยไม่เอาแล้ว ได้ ชายก็ไม่เอาแล้วไปกันไป
<laughs> อยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วอันตราย
อย่าอยู่พยา
เฮ้ย
ตามเมื่อกี้เราเป็นบอดี้การ์ดด้วยแหละ แต่คุณซี ตายก่อนยังไม่ได้ปกป้องเลย อุ้ย
รอดมาได้ รอดได้อย่างไรนี่ ยังไง ยังไง
จุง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 
อาใจ คุยกันงานเป็นการเนี่ยโอ้โห ทำอะไรได้บ้างไหม
นี่คุณรักมานี่มาเคลียร์กับเราเดี๋ยวนี้
อะไร
มาเคลียร์กับเรา มาเคลียร์กับเราคุณรัก
คนเยอะดีอยู่ตรงนี้แหละ
มา
คนเยอะดีอยู่
ไปทำอะไรตรงนั้นอะ ทำอะไรอะ
พ่อออกไปพ่อออกไป พ่อออกไป
โอเค
มานี่
ยินดูฮะ
มา
วุบอุ้ย
อุ้ย
ทำอะไรได้บ้างไหม
ทำมา
ไม่ได้ ว้าย น่ากลัว
ว้าย
ว้ายน่ากลัว ว้าย
ไม่อยู่ด้วยแล้วนะ
ว้าย
ว้าย
เล่นอะไร
มาลี
อะโบโดโฮ ฮะอ๋อ มันเนมันเน
ไม่
มันเน
ที่พิมลี่ร้องอ่ะ
ไม่ได้ดูอ่ะ
เออใช่เดี๋ยวร้องเพลงเราก่อนร้องเพลงกับเราก่อน ร้องเพลงกับเราก่อน ร้องเพลงกับเราก่อนมาลี ร้องเพลงกับเราก่อน ร้องเพลงกับเราก่อน นี่ มาลี
ตายไปสองศพ
ร้องเพลงกับเราก่อน
เกิดอะไรขึ้น
ป่ะเราร้องเพลงอยู่กับคุณซาน
มาลีอย่าพูดอะไรนะมาลีอย่าพูดอะไรมาลีอย่าพูดอะไร
เปล่าไม่มีอะไร
พูดออกมา
บอกมา
เดี๋ยวมันจะพุ่งเป้าไปทาง
ไม่มาลีก็คุณซาเนี่ยแหละ
ปุ๊
โอ้คู่อะ
โอ้ยน้ำ
วาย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 
โอ้ยโอ้ยวายวายโอ้ยปวดท้องโอ้ยหัวเราะหนักมาก
เฮ้ยใครตด
แน่นอนจังหวะนี้
ใครตดใครตด
อยากได้ยินเพลงเมื่อกี้ด้วยอ่ะ เอาอีกทีได้ปะ
โอ๊ยโอ๊ยอะตุ่มตุ่ม
เออมา
อะตุ่มตุ่มปุ๊อะตุ่มตุ่มปุ๊เห็นไหม
เดี๋ยวก่อนสิคุณชิโร่กำลังร้องเพลงให้ฟังอยู่
คุณรักลากศพมีคุณซาแล้วคุณมาลีอยู่ตรงนั้นด้วย
เรากำลังร้องเพลงกันอยู่กับมาลี
คุณรักออกก่อน
ไม่ทันไปถึงไหนเลยอ่ะ
โอ้ยจะคอ
คุณรักชัดเจน
แล้วทำไมต้องไปฆ่าแบบ ต้องไปฆ่าคนคนเดียวที่รู้โลเราด้วยอะ
ทำอะไรเลยแค่หยิบ
คุณรักออกก่อน
เฉย
สรุปก็คือเดี๋ยวทุกคนมายืนแบบรอกันอยู่ว่าเออ ก็จะมีซากุระแล้วก็อามารี
ปักกี้
อะไร
ปักกี้เป็นอะไร
ถอดล่าง
โอ้ย
ฮะฮะฮะ
อย่าไปยุ่งกับเรานะ อย่าไปยุ่งกับเรานะ
เราร้องเพลงกับคุณซาแล้วเราติดลมนะ
ฮะฮะ
เชื่อหรอก
เชื่อเธอ นี่ไงเราเข้าหมอกไม่ได้เราเข้าหมอกไม่
นี่ นี่น้องไก่อยู่นี่
อุ้ย
นี่น้องไก่อยู่นี่
ไหนไหนไหน
ใครระเบิดอ่ะ
คุณชิโร่ป่ะคุณชิโร่มีระเบิด
ถ้าพี่มินปาดได้อะขอสักคนเถอะไม่งั้นอามารีอะ
ไม่ อุ้ย
เออนะขอบคุณค่ะ
พี่พิน
ตาเธอแล้วมารี เหลือเธอเป็นคนสุดท้าย
ต่อตา
โอ้โหร้องเพลงเรานะน้ำตาไหล
บอกแล้วจะไม่พูดใครทั้งนั้น ใจไม่ได้สักคน
เฮ้ยขอบคุณพี่มินที่มาอยู่นะจุดๆนี้
อะตุ่มตุ่มปุ๊อะตุ่มตุ่มปุ๊โอ้ยน้ำตาไหล
ปุ้งไหมล่ะ
เกมไวอ่ะโหเกมไวจัดเลย
ลาก่อนมารี
นักฆ่าเขาเก่งไง
ตายอะนะถ้าน้องไม่มา
ไม่ตาย
เหมือนวิ่งมาแล้วแบบถือไม้ไปด้วยแบบฮะ
เหมือนเกมนี้ถูกสร้างมาเพื่อเราอะตอนนี้ถูกสร้างมาเพื่อเราจริงๆอะคุณจ๋า
อามารีชนะ
อ้าว
ไม่เป็นงั้นน่ะ
โอ้ยขำโอ้ยขำโอ้ยเจ็บกราม
พี่มินเร็วเร็วเร็วพี่มิน
ทำอะไรอ่ะคุณมินทำอะไรอ่ะ คุณมินทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะเขาบอก เมื่อกี้มารีได้ยิน บอกว่า พี่มินเร็วๆสิพี่มินเร็วๆสิ แล้วป๋าก็ตัวขาดครึ่ง แต่มารียังไม่โดน เดชะบุญ